สวัสดีจ้า วันนี้จะมารีวิว จักรยานเด็กนะคะ วงล้อสิบหก จักรยานเด็กน้อยวงล้อสิบหกขี่ได้ฮอดปหนึ่งปสองค่ะ นี่แต่ขี่เป็นแล้วเฮาก็เอาสามขาออกเนาะค่ะ ลายเจ้าหญิงสวยๆค่ะ สีฟ้าสดใสเนาะค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง มาซื้อให้ลูกให้หลานเด้อพ่อแม่พี่น้อง สมเด็จโชคอนันต์รถบ้าน มีจักรยานน่ารักน่ารักขายนะคะ ราคาสุดประหยัดจ้า สวยมากเลยค่ะ นี่ คันไม่เล็กนะคะ ขี่ได้ ขี่ได้ถึงปหนึ่งปสองเลย สวยมากเลยค่ะ